เฮ้ยน่ากลัวมากตอนลงเนี่ย เป็ดพ่อเป็ด เอ๊ะเป็ด เป็ดยักษ์ สวัสดีค่ะพบกับรุ่งวราพาเราวันนี้เราอยู่ที่
Tongta Homestay
ใช่
อันนี้เป็นบ้าน
บ้านที่เราอยู่ไปแล้วแม่กำลังนอนหลับอยู่
ใช่ <laughs> บ้านปางปูนี่นะใช่ปาง
ปางปู
ทำไมอยากกินปู
ปู บ้านปางปูอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบ้านที่
สวยมาก
เราอยู่ใช่ไหม
อ่า
อันนี้
เราจะมาพักกี่คืนเนี่ย
2 คืน 3 วัน
สองคือ
บอกหน่อยว่าบ้านเป็นยังไงบ้าง
บ้านเหรอ
เดี๋ยวพาไป
ไปชมหน่อยปะ
ไป
มาดู
ข้างใน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ของ
พูดด้วยเดี๋ยวพาชมหน่อย
ไป
เดี๋ยวพาชมห้องนะครับ
มาชมในบ้าน มาเข้ามาแล้ว
เข้าแล้ว นี่ข้างในนี้ก็จะเป็นแบบนี้
บอกหน่อยมีอะไรบ้าง
เป็นเตียง <laughs> เละเทะหมดแล้ว เตียงอันนี้
มีเตียง
นอน นี่อันนี้เป็นเตียงใหญ่อันนู้นเป็นเตียงเล็ก
เดี๋ยวดูเตียงใหญ่ก่อน
นี่
พี่ปายเปิดดูวิวเขา
ได้เลย
ขึ้นไปเลย
ดูสิเนี่ยมีตุ๊กตาใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยวให้พี่ปายพาชมเขาหน่อย
นี่ เขาอยู่ตรงนี้
นี่ค่ะ
เป็นไงบ้างตรงนี้
สวยมากเลยตรงนู้น
นี่ดูพี่ปายดู
ใช่แล้วมันก็มีต้นไม้สีแดงๆตรงนู้นด้วย
ตรงนี้มันเป็นอันนั้นด้วยนะ
มันเป็นเต็นท์ด้วย
เต็นท์
แต่มันยังสร้างไม่เสร็จเราก็เลยไม่ได้ไปพัก
บรรยากาศดีเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมเนาะตรงนู้นเนาะ
ไป
ไปกัน
เราจะไปเดินเล่นกันอุ้ยเหยียบหัวแม่
อันนี้ก็คือเป็นเตียงเด็กๆ
ใช่ เป็นเตียงเท็ด
เตียงเด็กอันนี้ก็มีห้องน้ำ นี่เตียงเด็กนอน
ใช่หนู
มันจะมีตู้เย็นพี่บาย
มีตู้เย็นเป็น
มีตู้เย็นแล้วก็มีทีวีมีอะไรเนี่ยเตียงใหญ่อยู่เป็นบ้านเป็นหลังปะ
นี่ ทีวี ปะ ออกไปข้างนอกเราน้องทิวเข้าห้องน้ำก่อน ไปเดี๋ยว
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนนี้กันแล้วนะ
ไป
เดี๋ยวเรา
เลย
นี่ ให้เดินข้ามไปตรงนี้ได้เลยนะ
อันนี้บ้านท่าม่วงอันนู้นบ้าน
โอ้ โห
มีหญ้าสวยมาก
ว้าว
ไป
มีคนก่อสร้างด้วย
นี่เป็น
โอ้ ย นี่ข้างบนนู้น
เดินลงไปเลย
ใช่ไปอุ้ย
ไหนอะนกอะ โอ้ยนั่นไงสวยอะน่ะดูเหมือน
เป็นบ่อด้วยตรงนั้น
อย่าเพิ่ง พูดด้วยเป็นไงบ้าง
เฮ้ยน่ากลัวมากตอนลงเนี่ย ว้าย เกือบแล้ว
โอ้
ว้าว
ดู
สุดยอด
อุ้ยเป็ดเป็ดพ่อเป็ด
เอ๊ะเป็ด เป็ดยักษ์
เป็ดจริงๆนั่นน่ะเป็ดสีดำๆตรงนั้นน่ะ
เออเห็นมีเป็ดสีดำๆตรงนู้น นั่นแล้วก็มีเป็ดยักษ์ด้วย
ระวังหล่นนะลูกระวังร่วงนะไปเดินไปนู้นเดี๋ยว
มีเป็ด
เดินไปดูบ้านหลังนู้นนู่นเลยนะตรงไหน
ได้ เกือบแล้ว นะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
ช่วยด้วย
อ้าวไป
ไปอยู่ตรงนั้นนะ
เนี่ยตรงนี้มันเป็น หลังใหญ่เหมือนกันนะ
นู่นนู่น
คุณลุงกำลังทาสีอยู่มานี่ เนี่ยหลังนี้ก็หลังใหญ่
ใช่หลังนี้ก็ได้
นะนะ
สวยอ่ะใช่เลยดูข้างในโล่งเลย
มานี่มานี่เร็ว เก็บบรรยากาศโดยรอบให้ทุกคนได้ดูครับนี่ มาสวยจริง
สวยมากเลยตรงนู้นก็เป็นเขา
วิ่งไม่หยุดเลย
นู่นก็เขานู่นก็เขานู่นก็เขา
ไปนู่นเนี่ย เด็กๆก็อยู่นี่
อาจารย์เลยนะ
ชอบ
เดี๋ยวข้ามตรงนี้แล้วก็เดินมานี่ได้
ฮะ วิ่งแล้วนน มานี่สิมานี่สิอย่าขึ้นไป มานี่สิ อย่าขึ้นไปมาลงเล่นข้างล่างนี่
ก้อนหินสวยมากเลย
เอาเนี่ย เอาเนี่ยเอาไม้ไป ไปวิ่งเล่นกันไปมาเนี่ยมาพี่ไป นู่นไปวิ่งแข่งกันนู่น
ตรงนู้น
มานี่มานี่มานี่
หนึ่ง
สอง
สอง
เป็นไงบ้าง
น้องทิวตั้งหากพ่อเขาให้ถึงตรงนี้พอนะ โอ้ย พ่อ
หายใจไม่ออก เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะน้องทิว
ไหนอ่ะ
ตั๊กแตนหรือเปล่าสีเขียวอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไหนพี่ไม่เห็น
ก็นี่ไงล่ะ
เออตั๊กแตนน่ะดิ
รู้ได้ไง
โอ้ยพี่ก็เคยเจอเหมือนกันนะ ว้าว ทำได้ไหมทำเมื่อกี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ก็ อย่างนี้ อ้าย ทำไมวิ่งรอบตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เนี่ยวิ่งรอบตรงนี้ได้ปะ
ตรงไหน
ตรงนี้ ที่ทำเป็นนะดู
เอาลาท่านผู้ชมไปหน่อย
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องรุ่งวราภาเอ้ยนี่มาดูตั๊กแตน